โอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนพบกับเกม Black survival นะครับ วันนี้ผมมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Rio นั่นเอง โดยอาจจะเล่นสายธนูก็เล่นสายธนูนะครับ
私の矢はあなたを失望させない。そっちね。
อันนี้ ผมเล่นรูทแบบ ไม่ต้องไปหาไอ้พวกธนูหรือไม่ต้องใช้ perk skill ทักษะพิเศษธนูนะครับ เพราะว่า ผมจะใช้ skill item ของเครื่องประดับที่มันเพิ่ม max ธนูใช้หมดแล้วก็เติมใหม่ได้ เดี๋ยวเราหาค้อนครับแล้วเราก็จะได้เราจะได้ธนู tier ม่วงเลย ได้แล้วครับ เป็น ของ craft ที่ craft ง่ายสุดแล้วครับของธนูอ่ะ เดี๋ยวผมหาหนังด้วย
真面目にして。
เสร็จแล้วเราก็หาเหล็กครับ แล้วก็ทองคำแล้วก็เสร็จ เราได้ขนนกมาด้วย สวยครับ ถ้าตามสถานการณ์จะไปบ้าเลือดนะครับ เพราะว่าบ้าเลือดเกินก็สู้ไม่ได้ <coughs> ได้แล้วครับเหล็ก ต้องคาบันนี้นะครับ <laughs> ไม่งั้นมันไม่เพิ่มนะครับกระสุนนะ แล้วก็
隙が見えてる。
จะต้องคราฟเซตอันต่อไปก็คือ หาแว่นครับ ก็คือหาไอ้ นี่ครับนาฬิกาที่ต้องจำเป็น แล้วก็หา ปากกาครับ <coughs> เจอแล้วครับ โอเค ยิ่งริโอยิ่ง มีความแม่นยำเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแรงนะครับ โอเคครับ เราก็เหลือแต่หาลวดอย่างเดียวครับ <coughs> เจอแล้วครับโซ่
気がまずそっちね。
ดาเมจมันแรงนะครับ Rio เป็นตัวตีทะลุเกราะได้ดีที่สุดเลยนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ เจอแบตเตอรี่แล้วครับ เจอน้ำแล้ว สวย
真面目。そっちね。
อาหารตอนนี้เราก็โอเคอยู่ครับตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำหมวกกันดาบครับ เซตเนี่ย บอกไว้ก่อนว่าเซตเนี่ยโอเค แต่ว่าถ้าไปสนามธนูอาจจะโดนแย่งที่บ่อยนะครับ เพราะว่าสายหมัดสายฟาดทุบก็คือโดนแย่งที่ได้ง่าย
気が
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาผ้ากันเถอะครับ ตอนนี้ถือว่ามาร์ทบีถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ กำลังดีเลย ในช่วงเกมอย่างนี้ ผมไม่รู้ว่าเจอผ้าเปล่า อันนี้แอบสงสัย <coughs> ช่างมันครับ เดี๋ยวเราไปไล่ฆ่าคนก่อนดีกว่า ก่อนที่มันจะ โอ้ อุ้ย ของดี <coughs> ไม่เจอผ้าเลย เอาจริง จริงดิ โอ้ ผมเอา perk เขียวมาเพราะว่าเอาเน้น full stamina นะครับ
そっちね。
ยังไงเขาก็สู้เราไม่ได้ ดูดิครับ What the fuck โอ้โห ตนตีซ้อน2ครั้งครับ โอ้ย ตัวสุดยอด อยู่ๆแม่งมันเล็งแต่ผมคนเดียว ไอ้ห่ำ คือแบบเกม <laughs> โอเคได้ครับได้ นั้นเราจะไปหาอาหารเพิ่มกันใหม่ ช่างมันเถอะ โอ้เดินเจ็บอยู่
気がち。
อุ้ยโมฮิโร่ขอได้ไหมอ่ะ
まず
สวยขอบคุณ โอ้โห โมฮิโร่โอเคนะครับ ถ้าได้มาเนี่ย สวยครับ เกาะสุดยอดละ
そっちね。気が
ขอกระเทียมได้ไหมอ่ะ
真面目にして。私の目は騙せないから。
เอากินดิอ้าอะไร <laughs> เฮ้ยเจอหมีขอบคุณหมีผมเอากระเทียมนะเพราะว่ากระเทียมมันได้ยาหิวตั้ง42 8อัน
そっちね。真面目にして。
ทำวุทองเลยดีกว่าไม่ไหวแล้วครับเราสู้คนพวกนี้ไม่ได้
気が散るか。
<laughs> ถ้าเรายังเล่นอย่างนี้ต่อไปเออ เดี๋ยวเราหาหิน อาวุธทองถือเป็นการตอบโจทย์ที่ดีที่สุดแล้วมั้งในตอนเนี้ย เดี๋ยวเราหาดอกไม้ครับแล้วก็หาแร่เหล็ก <coughs> ไม่เอาขี้เกียจละ <laughs> โอ้ยนำ
そっちね。
ไปเถอะขอร้องล่ะ เอาจะบวกจริงเหรอ
気が散るから。
โอเคครับเหลือหาลวด โอ้ยทิ้งปลาดีป่ะแม่งโอ้เสียดายของไม่เป็นไรครับอย่าไปคิดมากกับปลา เราต้องเอาคาบอาวุธทองให้ได้ครับแล้วเราก็จะเป็น สู้ตัวแท้งหนาๆได้ พี่ผมเอาอันนี้มาดูดีครับคือแบบผมไม่ต้องใช้ skill ของทักษะพิเศษของเติมมันนี่เลย ได้แล้วครับ โอเคสวยครับ wave เดียวครับประมาณไม่เกิน wave ครึ่ง ถึงว่าทำแต้มไม่ดีครับ เดี๋ยวหาธนูครับ แล้วก็เอาโยนเหล็กทิ้งแล้วก็คาบเลยธนูทอง ของทองไงมันก็ดีสุดครับ มันก็ไม่มีวันแตกด้วย เรียบร้อยได้ครับ ดู skill
そっち
ปุ้ง 66 สุดยอดไปเลย
集中する時間だよ。
มีเหรอ
集中する時間だよ。
โอเคครับ เราได้ยาทองของดีแล้วครับ
そっちね。
คือเราทำอันนี้ดีกว่าครับ ทำน้ำ <coughs> ผมจะแตกแล้ว ไม่ใช่อะไร ถ้าไม่ทำน้ำก็แตกพอดี เอ้า มีคนมาลงมาเฉย
真面目にして。
ได้น้ำโกโบแล้วครับ
そっちね。
โอ้โห
真面目にして。
เดี๋ยวเราหานี่กันครับ โอเค ดีอยู่ ดีอยู่ครับ ดีอยู่ เอาช่างมันครับเราไปหานี่กัน โอเคครับขอปุ๊บเจอเลย เยี่ยมครับ หาเหลือหาคนเดียวนะ เราจะทำอาหารให้ฟูเลยครับ <coughs> เพราะตอนนี้เราได้ของทองเราเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
そっちね。
เขาตี45เราตี63คนนี้เขาเอา perk มาถูกต้องนะครับ
集中
สะท้อนกลับก็ถือว่าดี
する時間だよ。
<coughs> แต่ก็ยังดีไม่สุด ตอนนี้ผมก็รีบหาอาหารเรื่อยๆครับจะเปิดปลาแล้วขอบคุณ เหลือหากล่องอันหนึ่งครับ
気がそっちね。
ฮู้ฮู
真面目にして。
้ 88อ่ะฮู้ฮู้ฮู้ ร้องเลย <coughs> ที่จริงอะเหมือนดวงมากเลยนะตอนที่แบบว่าผมไปตีแล้วได้ใจเขียวพอดีอะคือแบบ lucky shot What ปลามี2ตัว What the fuck ดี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  เหลือแล้วโอ้ยชิบหายละ
真面目にして。
โอ้ชิบหายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเร็วเร็วเร็ว เราหาไฟแช็กครับ แล้วก็โอเคสวยสวย
そっちね。
หาหินสลับมีดครับ
き気が散るから。
เฮ้ยไปไกล เขาจะหาอะไรน่าผมว่าเขาหาหินรับมีดเชื่อผมปะล่ะ ผมก็ต้องหาเหมือนกันนะได้ปลาขนาดนี้มาแล้ว ใครไอ้บ้าอะไรที่จะไม่เอา โอ้ช็อกโกแลตขอบคุณฮะ ผมมียานทองกับ ฮิว ไม่รู้ว่าเจอเปล่าเนี่ยหาหินรับมีด วัดดวงครับวัดดวงชิบหายละ เจอพอดีอ้าวูยอดเยี่ยม
そっちね。まじ。
โอ้อยู่ไม่ทันละไม่เป็นไรฮะ รอให้หาเปิดพื้นที่ทีแล้วผมก็จะมัดผมก็จะอันนี้ฮะ
し
อือหือเกือบแตกแล้วเนี่ยโดน
散るから。
<coughs> อยู่ไหนฮาร์ดฮาร์ดอยู่ไหน
ま
มันโอ้ยพี่มันพังก่อนนะ
真面目にして。
โอเค ผมได้ซ่อมแขนตัวเอง อุ้ยของฮิวต่อ
気がそっちね。まじ。
อือหือเขามียาทองครับยังไงต่อ
気が。
เดี๋ยวผมต้องกินนี่ละโอเคจบ83อู้ นี่คือบิวที่ผมเล่นของดิโอจะประมาณนี้นะครับ โอเค อืม โดยที่เราต้องไปที่สนามยิงธนูเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ไปที่เทือกเขาแล้วก็ เทือกเขาแล้วก็ไอ อีเตอร์สองแล้วก็ เอาอีเตอร์สองไอในสนามยิงธนูให้หมดเลยครับแล้วก็ไปเทือกเขายาวๆแล้วก็หาขนนกด้วย แล้วก็ไปที่สนามยิงดับเพลิงไปหาหนัง หาค้อนเพื่อคราฟของ tier ม่วงเรียบร้อยครับคุณก็จะได้ประมาณก็ว่าเกือบจะ tier สุดละ แล้วก็ไปสลัมต่อเรียบร้อยคุณก็ได้เกือบ full เลย full เลยครับ ขาดแค่แขนแล้วก็ ขาดแขนแล้วก็มี ขาดรองเท้า <coughs> ยังไงก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ